ครับสวัสดีครับสำบายดีสุขสุขคนพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับบ่าวอ้วน Channel ครับพี่น้องสบายดีเด้อสบายพี่น้อง มาเบิ่งถนนตลาดบางแคพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งความเจริญของเมืองไทยพี่น้อง ว้าบัดนี้บรรยากาศตอนเจ็ดโมงเช้าพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเขาไม่ออกจากบ้านเฮ็ดด้านยังไกลกันบ่ไปเฮ็ดแล้วบ่มีความรู้พี่น้อง ว้ารถหลายหลายพี่น้องบรรยากาศยามเช้า รถก็ติดมื้อนี้โอ้โห สุดยอดสุดยอด รถหลายขนาดพี่น้อง รถเจ็ดกอรถแอร์ก็มีพี่น้อง นี่รถแปดหนึ่งซุมื้อมีแต่รถแอร์เบิดป๊าด โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ พลังงานการสร้างพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย อันนี้แหละไผว่าเมืองไทยบ่เจริญพี่น้อง นี่ขนาดทางรถไฟพี่น้องเบิ่งป๊าด ทางรถไฟ ที บี เอส พี่น้องแต่แต่สายนี้สิไปลงที่สถานีสนามไช บางหว้าบ่พี่น้อง บางหว้าสเตชันหรือว่า ซีคอนบางแคพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยก็ผ่านคือสายนี้เลย บ่ได้บ่ได้บ่ฮู้ก็มาลองเบิ่งพี่น้อง อ๋อบรรยากาศรถหลายหลาย ตลาดบางแคมีแต่พม่าพี่น้องคือว่าอันดับหนึ่งพี่น้องมาหลายขนาดคือตลาดบางแคพม่าหลายที่สุดพี่น้องเอ๋ย แรงงานชาวพม่าของเราพี่น้องโอ้โห ทางข้างล่างเต็มรถก็มีพี่น้องเอ๋ย โอ้โห รถไฟมาเลยพี่น้อง เรามาเบิ่งได้นี่เฮารถไฟพี่น้อง โอ้โหอย่างไวแล้วสิพาพี่น้องมาเบิ่งมุมนี้อีกบัดนี้ อ๋อคนหลายขนาดพี่น้อง บรรยากาศ อันนี้คือนกพี่น้องนี่ อ่า โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ยรถหลายหลายเว้ย โอ้โหสุดยอดอลังการการสร้างนี่เนาะคือถนนเมืองไทยความเจริญของเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งนำกัน นี่รถไฟไปเลยพี่น้องอยู่นี่ สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องไปพี่น้องมาเบิ่งมุมนี้อีกบัดนี้โอ้โหบรรยากาศพี่น้อง มาเบิ่งนำกันมื้อนี้โอ้สุดยอดสุดยอด นี่แหละความถนนเมืองไทยความเจริญของเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ขนาดขับรถ เพิ่นสิบ่แย่งคิวกันพี่น้อง อ่า อ้วนก็เป็นแรงงานลาวอีกแรงงานลาวคนหนึ่งที่มาทำงานในไทยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เลยมีโอกาสมาซื้อของที่ตลาดบางแคพี่น้อง ก็เลยมาถ่าย เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องบ่ได้เข้ามาหรือว่าอยู่ เอฟ ซี อยู่ทางตลาดบางแค หรือว่าอยู่ทางใดก็ ทักทายบ่อ้วนได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหบรรยากาศ ยอดพี่น้องเอ๋ย อยู่อยู่บ้านบ่อ้วนหาหาเบิ่งยากนะพี่น้องถนนแบบนี้ คันบ่อ้วนก็เลย ชีวิตครั้งหนึ่งที่มาเมืองไทย มาเห็นบรรยากาศจั่งซี้ มาทุกรอบก็ต้องถ่ายทุกรอบพี่น้อง มันอดใจบ่ได้นะบรรยากาศนี่ถนนเมืองไทยนี่พี่น้อง มันก็เลยมีโอกาสเทื่อเราบ่ได้อยู่กรุงเทพบ่พี่น้องเทื่อกลับบ้านก็พอสิได้เบิ่งคลิปเออว่าตัวก็เคยอยู่ไสอยู่ตลาดบางแคบ่พี่น้อง มาตลาดบางแคคือถ่ายถนนหนทางเมืองไทยไว้เอาพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สิจบความเป็นเพียงนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ่พลาดคลิปม่วนสบายดีสบายดีพี่น้อง